ก็โอเคนะวันนี้มีเป็น PSP อีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเป็น อ่ารุ่น เรียกว่ารุ่นล่าสุดแล้วกันนะครับของ PSP ก็จะเป็นตัวนี่ครับ PSP Street นะครับนี่หรือว่าเรียกเป็นรุ่นก็คือ PSP E พันนะครับ ตัวนี้เป็นสี Charcoal Black นะครับ เป็นสีแบบ อ่าเนี่ยนะครับ เป็นสีออก charcoal นะครับ เป็น ดำหรือว่าไม่ได้ดำสนิทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานกล่องด้วยนะครับ ซึ่ง อ่าตัวนี้เนี่ยมันจะหายากนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ค่อยเห็น เท่าไหร่นะเขาจะมีเป็นรุ่น สามพัน สองพัน รุ่นพันอะไรอย่างเงี้ยครับที่เห็นในตลาดเยอะ นะครับ สภาพก็จะมาประมาณนี้เลยนะครับ เป็นงานกล่องนะครับ กล่องก็ไม่ได้สวยมากแต่ว่าก็เอาไป ตั้งโชว์ได้นะครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะ สภาพกล่องนะครับ แกะ กล่องออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะ มี อะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้จะ ไม่เหมือนกับ รุ่น สามพัน สองพัน หรือว่าอะไรนะ แต่ว่าตัวนี้เป็น ลักษณะนี้นะครับ เป็น ห้าโวลต์เหมือนกัน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ นะครับ เป็นของแท้ด้วยนะครับ นะหัวชาร์จก็ เหมือนกันนะครับ หัวชาร์จใช้รุ่นเดียวกัน ใช้ด้วยกันได้ มี คู่มือ นะครับ เป็นคู่มือตรงรุ่นนะครับ PSP E หนึ่งพันแปด อ่า แล้วก็มี อะไร เหมือนจะเป็นโค้ดอะไรสักอย่างแต่ว่าใช้ไม่ได้แล้วนะครับ มันนานแล้ว อ่า อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เป็น กล่องเปล่า <coughs> อ่า ตัวเกมนี้ผมเก็บไว้ในถุงเฉยๆนะครับ เพื่อ กันฝุ่นกันอะไรเข้านะครับ โอเค เดี๋ยวดูลักษณะหน้าตานะครับของ อ่ารุ่น E พัน ครับ หรือเป็นรุ่น Street ก็จะประมาณนี้ครับ ด้านหน้าก็เป็นสี charcoal นะครับ นี่เป็นออก ดำออกเทาๆนิดนึงนะไม่ได้ดำสนิทนะครับ ปุ่มก็จะ เปลี่ยนไปจากรุ่น สามพัน นะครับ ก็คือเป็นปุ่มแบบนี้ กดลงไปได้ Select Start นะมันอยู่เหมือนเดิม ด้านบนนะครับก็จะมีที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนนะก็คือ จะเป็นเมมนะครับมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ตัวนี้เป็นเมมแท้นะครับ เป็นเมม สิบหกกิกะไบต์ เมมแท้นะครับ อ่าซึ่งมันจะเปลี่ยนมาใส่ตรงนี้แทนนะ ก็รายละเอียดมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบเป็น PSP สามพัน แล้วลด ลดราคาลงมานะครับ ก็จะค่อนข้างจะ ไม่ได้ดูหรูเท่าพวกรุ่น สามพัน นะครับอ่าปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มโฮช่องหูฟัง ช่องชาร์จนะครับ สภาพก็ประมาณนี้เลย ด้านหลังนะครับเนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็ที่แตกต่างเลยก็คือเป็นช่องใส่ ยู เอ็ม ดี นะครับ จะเป็นแบบนี้ แบตก็จะไม่สามารถถอดได้แล้วนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ยู เอ็ม ดี อยู่ตรงนี้นะครับ ฝาจะเปิดมาแบบนี้ทั้ง ชิ้นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมา เปิดเครื่องดูนะครับ อ่า นี่ครับ อ่าที่หายไปเลยนะครับก็คือเป็นเมนู อ่าอินเทอร์เน็ตนะครับก็ถูกตัด Wi-Fi ออก ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ System Setting นะครับ อ่านี่นะครับ อ่าเป็น หกจุดหกศูนย์ Pro บี หนึ่งศูนย์ นะครับ แปลงเล่นผ่านเมมเรียบร้อย อ่า โอเคนะครับ ในส่วนที่แตกต่างตรงนี้ก็คือมันจะไม่มีปุ่ม ลดแสงที่หน้าจอนะครับ แต่ว่ามันจะสามารถปรับได้ที่ ใน Setting เลยนะครับ ผมจะหาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ Screen Brightness นะครับ จะอยู่ใน Power Save Setting นะครับ เข้ามาปุ๊บก็จะมี สาม เลเวลนะครับ ซึ่งจอตัวนี้จะสวยเหมือนกับ อ่ารุ่น สามพัน เลยนะครับ จากที่ทดสอบมาแล้ว ตัวนี้เป็น Memory สิบหก กิกนะครับ เมมแท้ อ่า เป็นตัว Pro บี หนึ่งศูนย์ นะครับ แปลงเล่น เกมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า มีอะไรนะ กันดั้มนะครับ Tekken หก นะครับ พี เอส สองพันยี่สิบ นะครับ Naruto สองภาค Metal Slug Double X นะครับ Harvest Moon Boy and Girl จี ที เอ สองภาคนะครับ God of War สองภาค อ่า Dynasty Warrior นะครับ แล้วก็ Mon Z Tag Team Burnout นะครับ แล้วก็มี Dragon Ball Z Team Budokai สอง แล้วก็ Mon Z Team Budokai ภาคหนึ่งนะครับ อ่า มีตัว Fast Recovery ให้นะครับ เวลาที่เรา อ่า เผลอทำแบตหมดหรือว่าไปถอดเมมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาที่ตัวนี้เพื่อเรียกเกมกลับมาได้ นะครับ โอเค เดี๋ยวมา ทดสอบเกมนะครับ ที่เกมเดิมเลยนะครับ Metal Slug ตัวนี้จับเล่นถนัดเหมือนรุ่น สามพัน เลยนะครับ นะแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ น่าสะสมด้วยนะครับ มันค่อนข้างที่จะ หายากนะครับ งานกล่องแล้วก็หน้าจอยังขาว นะครับ ไม่ได้เหลืองอะไรมากมาย กดปุ่ม สตาร์ทตรงนี้ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ มีปุ่ม เมนูหลักนะครับ ปุ่มโฮมนั่นแหละนะครับ คือเรามาทดสอบเล่น นะครับเสียง ดังฟังชัดนะครับ ปุ่ม D-pad แล้วนี่ใช้งานได้ ปกตินะครับ ปุ่มกดเด้งทุกปุ่มนะครับ ใช้งานได้ ข้างโอเคมากๆนะครับเครื่องนี้ เหมือนกับรุ่น สามพัน เลยนะครับ การเล่นการใช้งานการตอบสนองปุ่มกดอะไรพวกนี้ อ่าครับ โอเคครับ ก็เทสให้ดู ประมาณนี้แล้วกันนะครับลืมบอกไปว่าหน้าจอติดฟิล์มแล้วนะครับ นี่ เป็นรอยขนแมวตาม การใช้งานนะครับ ก็เป็นฟิล์มนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่แฟนเพจครับ นี่อยู่ที่ สองพัน ต้นๆแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นงานกล่องแล้วก็ สามารถนำไปสะสมได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ